สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ทักทายสบายดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สะใภ้ก็พาพี่น้องมาหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้องจ้า แต่ว่าวันนี้เราจะมาคนเดียวนะพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้จะเป็นป่าหน่อไม้พี่น้อง เฮาก็มาหาหน่อไม้อยู่นาอยู่แหลมพี่น้อง อันหน่อไม้ไผ่ไหม้พี่น้องจ้า ป่ะ เฮาไปลุ้นกันเลยว่าเฮาสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าคุณยายมาหาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาหาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องจ้าว่าจะได้บ่ ไป เริ่มที่กอแรกเราเลย กอนี้ ไป เราไปหากันเลยพี่น้อง ลุ้นนำสาวไผ่เด้อ มาพี่น้อง นี่กอแรก เห็นบ่จ้า หาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันคืออยู่ในคักแท้บ่นี่ สิเอาได้บ่ฮึ อันนี้ฮึ อยู่ในคักแท้ฮึ มันทันใหญ่ซ้ำ อยู่ในพุ้นพี่น้องเอ้ย อะฮึบ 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 เอาได้บ่เนาะ มือบ่ถึง ออกมาแล้วแหนงหนึ่งนี่ อันที่สอง โอ้ย โอ้ย เอาก็บ่ได้ ตาย สิได้อีกแล้ว ลืมไปเลย ไปเห็นไว้มื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนั้นก่อน นี่ข้างนี้พี่น้อง หากน้ำหลายหลาย เอาอะไรก่อน แหนงมันเต็มอยู่ มือก็บ่อยากถึงละ เบิดแขนผู้ข้า โอ้ย แหนงมัน โอ้ย ดึงไว้ แหนงนี่ก็ได้ สิเอาได้บ่สูอันนี้ โอ้ย ตายแล้วนะ มันหยังเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ ไว้ก่อน พุ้นอยู่เทิงพี่น้อง เอาก็บ่ได้พุ้น ເຮັດຈັ່ງໃດວະ ຈະຊິໄດ້ເບິດນີ້ວະ. ນີ້ ມັນຍັງຍາວບໍ່ຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຫາກະເລີ່ມຍາວ. ມື້ອື່ນມື້ຮືພໍດີ. ໂອ້ຍ ຢື້ແຍ່ງຢື້ແຍ່ງກໍບໍ່ຢາກເຖິງ. ກາງກໍ ປີນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວຈັ່ງວ່າໄປດຶງເອົາໜາມ ເຈັບ. ໂອ້ຍ ຄິດຮອດມີດເດ້. ນີ້ຈ້າ ເອົາກວ່າຊິໄດ້ ໂອ້ ເຈັບມືເດ້. ໃຊ່ເລີຍ ແນມມາເຫັນຢູ່ໃນນີ້ນະ.
ມັນດີ.
ນີ້ ແຕ່ກ້ອງກໍເຫັນຢູ່ບໍ່ຈັກວ່າ ເບິດແລ້ວບໍ່? ແນມຫາເບິ່ງດູ. ນີ້ ເອົາກໍບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ໄມ້ພຸ້ນ. ລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ຖ້າມັນບໍ່ຍາວຂະຫຼາດອອກມາ ພຸ້ນຊິເອົາມັນໄດ້. <laughs> ປວດຫຼາຍຢູ່. ໄປ ກໍດຽວໄດ້ນີ້ນະ. ກໍດຽວໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຫາກໍໃໝ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ. ໂອ້ຍ ເຈັບມືເດ້. ນີ້ແໜງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ຫັກເລີຍ. ອຶບ ນີ້.
ໂອ້ຍ ທີ່ດີຢູ່ ເອົາບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເຮັດແນວໃດບາດນີ້? ເອົາຈັ່ງໃດບາດນີ້ ເອົາຈັ່ງໃດ? ພີ່ນ້ອງจ๋າ ເຫັນຂອງດີ ເຫັນຫຍັງບໍ່ນັ້ນ? ບໍ່ຍາກ ໝຸນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງຢູ່ນອກເລີຍນີ້. ວ້າວ ສວຍມາກ ຕັ້ງຢູ່ນອກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄືບໍ່ມີຫຼາຍໆ ນີ້ອ່ອນແດ່ເນາະ ລຽນກະໃສ່ຫຼາຍຢູ່ນີ້. <laughs> ຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ຕິວ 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 ຄືບໍ່ມີຫຼາຍໆແດ່. ຫັກເລີຍຈ້າ ຟັງສຽງເດີ. ປາດໂທ້ ສຽງໜຸ່ມມາກ. ນີ້ມັນມີອີກວະ? ອໍ ເຫງົາມັນຢູ່ນີ້ ເພາະມັນຈັ່ງເກີດນີ້ ບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ປາດ ເກີດຢູ່ນອກ. ມີໄໝ? ໂອ້ ມີ ມີ ມີອີກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ຕາຍ ຕາຍ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ອວບທັງນັ້ນເລີຍ. ອ້າວ ມັນກໍມີບໍ່ແມ່ນບໍ່?
โอ้ย บ่ได้ นี่หน่อไม้ ใส่ ใส่ บ่เห็น นี่ นี่ บ่เห็นเนาะ บ่เห็นก็เอาแน่ เอ้ย ปากแน่ นี่
มันก็หลายหน่อ เอาบ่ได้
นี่ หน่อนี้ อ้อมเชียว โอ้ พละ <laughs> โอ้ย เป็นหยังหนอน โอ้ย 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 จ่องไว้ยังหนอนนี่ นี่ นี่ โอ้ ยอดนี่พี่น้อง ใส่ โอ้ นี่ นี่ แนมหาซอยกันเด้อจ้า เอาไปไว้ก่อน ได้หลายเติบพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็มี นี่ ซ้อนอยู่ตรงนี้ก็เห็น ลิงพี่น้อง แนมหาซอยกันแน่เบิดละบ่ อยู่เทิงพู้นพี่น้อง